โอเคครับก็อยู่ผมช่องแชมป์ซิ่งครับวันนี้จะพาไปโรงเรียนนะ <coughs> นี่นี่สปาร์คสปาร์ค เย้ <laughs> เบิ้ลด้วยเบิ้ล เออโอ้โอ้แรงเออควันดำได้อ่า สีนั้นเป็นตะยานเนี่ยคุณพ่อว่าเกมมันเล่นน่ะ จอดจังสี่เป็นตะยานเนี่ยคุณพ่อว่าเกมมันเล่นน่ะ นี่ละนี่ละ เอ้ยคุณพ่อมาคุณพ่อมา <coughs> หลังจากที่เมื่อกี้เราอยู่ นี่นะตัดไปก็อยู่มีสปาร์ค เฮ้ย ยังเดินสปาร์คแม่งโหดจังวะเจ้า แล้วเสียงแม่งแน่นเลยสปาร์คเนี่ย รุนแรงนะเออเออเออจริงเหรอ แซงเลยแซงเลยเอาแซงเลย ไปไปต้นอา ปืนล้อหลังแม่งแตกเหรอ ไปคราวนี้ไปถึงโรงเรียนแล้ว เฮ้ยสปาร์คใจเย็นเพื่อน แซงมาก่อนเพื่อน เฮ้ยรถทำไมเป็นอย่างนี้วะ มีล้อสีไม่ค่อยไปอ่ะเฮ้ยลูกเบรกหรือเปล่าอ่ะเออ รถแม่งเป็นแปลกสปาร์คมาซ้ายแล้ว เออเออมือซ้ายได้มือซ้ายได้ เออ เฮ้ยว่าหลังขานี่รถไม่ดีหรอ แต่ไม่กล้าเล่นมันเลยเฮ้ยไปแล้วอ่ะเฮ้ย เฮ้ยสปาร์คไปแล้วอ่ะ สปาร์คไปคันเดียวเลยเหรอเลี้ยวๆไปคันเดียวเลย รถของแรงนะรถเราแม่งไม่แรงทำไงได้นะ แซงได้ไหมปั๊บปั๊บแซงได้ไหมเพื่อน โอ้ยแซงก็ได้ ไม่ขึ้นแซงไม่ขึ้นแซง เอ้ยดันนะเปล่าวะเนี่ย ไหนบอกผมมาเปล่า ตรงนี้มาไม่ได้หลุม ขี่มาก็คือคักคือคักคือคักแล้วครับ <coughs> ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะอีกประมาณโลเดียวมั้งไม่ถึงโลด้วยซ้ำ ได้ประมาณโลหนึ่งมั้ง เราเราจะมาดูกันว่าจะมีคุณพ่อมาดักไว้อยู่ไหม คุณพ่อจะชอบอยู่แยกนะ เออโดด รถกูไม่แปลกๆอ่ะมันจะไม่ไหลยังไงไม่รู้ ก็ไหลอยู่ ก็ไหลเยอะ เออจะ ที่จะเข้าบัญชาแล้ว จะเข้าในเมืองแล้ว <coughs> โอ้ยตายแล้ว เออ ตอน ตอนผมทำทรงจิ้งเหลนมานี่แห้งยิ่งยิ่งยิ่งระแวงนะทรงจิ้งเหลนแบบ แล้วคือเนี่ย แบบทรงแข็งอ่ะเออเอาทรงแข็งมาผมเรียกว่าทรงจิ้งเหลน คนระแวงเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยระแวงระแวง ร้อนร้อนร้อน อะไรขาวขาว ร้อนหมดเลยเนี่ย นี่ก็จีจีก็สีขาวแม่นอนเขาเรียกว่าจีจีก็ เฮ้ยนี่กันเนี่ย เอ็นที่มาเหรอเฮ้ย เฮ้ยจีราก็จีราก็เนี่ย เออเออเออ จีราก็เนี่ยเนี่ย เอ้ยจีราก็เนี่ยเอ้ย เอ้ยไปแล้วไปแล้ว แล้วใส่เขาดีมากอ่ะ บ่แซงบ่แซงบ่แซง บ่แซงอ่ะบ่แซง บ่แซงเหรอวะ กูบ่แซงเว้ยกูยันตำรวจ กูบ่แซง <coughs> โอ้ยไอก็พ่อไอเว้ย อ้าวแซงสายเลยเหรอวะ ไปครับ ตอนนี้กำลังจะเข้า นี่ใกล้ๆนี่ข้างล่างนี่มันจ่าแล้วนี่ เฮ้ย โมแมนโมแมน กูแดงกูใส่หมวกกันน็อกแล้วมันระแวงว่ะ ใส่หมวกกันน็อกแล้วแม่เป็นแปลกๆว่ะมันย้อนแสงไหม มันคือ <laughs> มันใส่หมวกกันน็อกแล้วมัน แสงมันเข้าหน้าแล้วมันไม่มองมองไม่ค่อยเห็นทางไกลเท่าไหร่ ก็คือเบรกรถกูแล้วมันก็จะคิดว่าเป็นคุณพ่อตลอดเลย นี่พามาจอดแม่งเลยตัวๆเข้าไป <laughs> เบรกก่อนเพื่อนเบรกก่อนเพื่อน เพื่อนเบรกก่อน ไปไปไปตอนนี้เข้าในเมืองแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้แหลงปิดพร้อมตาย เอา <laughs> ฮะ อย่าว่า เฮ้ยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จอดจังสี่นั้นเป็นตะยานเนี่ยคุณพ่อว่าเกมเบลเล่น่ะ จอดจังสี่เป็นตะยานเนี่ยคุณพ่อว่าเกมเบลเล่เนี่ย ไปไหมคือไม่ไปไปวะ ตายแล้ว
บอกว่าเก็บ
<laughs> ตอนนี้ระแวงนะครับคุณพ่อนะครับดู เราระแวงคุณพ่อนะครับ เพราะว่ามันไปไม่ได้มั้ง เออไปไหนมานอไปไหนมานอ ออกมาหนีเลย เออไปได้แล้วไปได้แล้ว ไฟเขียว ตอนนี้ก็ไฟเขียวแล้วครับ นึกว่าจะไปไม่ได้แล้ว ตรงเลยเข้าตรงเลย เย้ไม่มีคุณพ่อวันนี้ พามาสายแล้วเนี่ย ไม่มีคุณพ่อนะครับวันนี้ สบายชิวๆ วันนี้ไม่มีคุณพ่อ ไฟเลี้ยวแล้วครับรถเราไม่มีไฟเลี้ยวนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ละนี่ละ เฮ้ยคุณพ่อมาคุณพ่อมา บ๊ายบายครับ เฮ้ยพี่ว่ะพี่ว่ะ เอ้ยเอ้ยพี่พี่ เอ้ย เฮ้ยเราก็ถึงโรงเรียนแล้ว กลับมาวะ กลับมาวะ เออมากลับมา ได้การอยู่ได้การอยู่ เดี๋ยวมาบอกคุณพ่อเขาค่ะนะ <coughs> ตอนนี้เขาถึงในโรงเรียนแล้วเมื่อกี้เจอคุณพ่อนะ ไม่น่าเจอคุณพ่อแล้วตอนนี้ <coughs> เข้าในโรงเรียนแล้ว ไม่น่ามีคุณพ่อหรอกจ้ะ นี่มาจอดที่เก่าที่เดิมที่ประจำ เฮ้ยเย็นเดียว ขั้นแรกเลยดีมา เฮ้ยจอดใส่วะ ไปดูไปดู เฮ้ยญาติมึงจอดวะเอาเลยวะ ญาติมึงจอดวะ เฮ้ยตันดีวะ จอดใส่เขา <laughs> ซึบเขาหนีเหรอ บ่มีหม่องจอด <laughs>
โอ้มีหมดตัวดีเลยเนี่ย ว่าหน้าดังแมงเลย
ตอนนี้เนาะ ตอนนี้เนาะ แล้วอาหิตังไหน
เดี๋ยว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 
ไปเอาหินมาให้กูตั้ง <laughs>
เดี๋ยวเว็บอะไรขนาดยักไปด้วยสัตว์
ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิปแล้ว
มึงมุดไปพุ่นมึงมุดไปพุ่น
เออมองไปพูดเนาะสนะ
ไปพุ่นละมึงมึงพุ่น
เออพูดละพูดละไป ไปมุดไป
มึงอันนั้นอันมึงข้าง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์นะครับก็ยังก็ยังต่อก็ยังนะ
ๆยังอ่ะ
<laughs> ปิดคลิปปิดคลิป